สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SweetieG เอส ที เอ็ม นะคะ วันนี้เราอยู่ในเกมคำสาปสะพานเฮียนถนนสู่ความรอด ดูชื่อดิโอ้ยแบบอันนี้ขอพูดกันเลยนะก่อนจะเข้าเกมนะคะคือตอนนี้ดิฉันคือตื่นเต้นมากเหงื่อออกมือไปหมดละจ้าคือดิฉันเป็นคนที่กลัวอะไรแบบนี้มากแต่ดิฉันจะลองพยายามก้าวข้าม ขีดจำกัดของตัวเองไปให้ได้ <laughs> ซึ่งแบบคือตื่นเต้นมากอะตอนนี้มือไม้เย็นไปหมดแล้วอะเออ อะเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้ฉันด้วย เริ่ม อุ๊ย อ้าวโอ้โห มันมีจังหวะแบบว่าช็อต feel เหมือนกันนะให้เราแบบว่าตื่นเต้นนิดนึง สมาชิกทีมล่าท้าผีสะพานต้องคำสาปชินเฉียวเจ้านะคะปริญญาโทปริญญาโทเอกสื่อสารมวลชนชั้นปีที่หนึ่งประชาสัมพันธ์ค่ายวันเกิดยี่สิบสี่ตุลาคมหนึ่งเก้าเก้าสองเฮ้ยเป็นน้องชั้นหนึ่งปีนะเนี่ย ชาวเมืองนิวไทเปนะคะหนึ่งในเบื้องหลังที่ทำให้การล่าท้าผีให้สะพานต้องคำสาปกลับมาเป็นกระแสอีกครั้งแม้ว่าหลักสูตรในการเรียนระดับบัณฑิตวิทยาจะเต็มไปด้วยภาระหนักหนาสาหัสแต่พวกเขาก็ยังช่วยนักเรียนรุ่นน้องจัดกิจกรรมล่าท้าผีนี้อย่างกระตือรือร้นนะคะซึ่งชินเฉียวเจ้านี่เองที่คาดหวังสิ่งนี้มากกว่าใครๆซึ่งเธอก็พร้อมสำหรับวันออกล่าที่จะมาถึง ล่าหรอ Do you dare? โอ๊ยอะไรอ่ะ อย่านะ
怎么样，
อุ๊ย
我的海报做的不错吧？
เป็นไงบ้างล่ะโปสเตอร์เต็มสุดๆไปเลยใช่เปล่า
哦，我也要加油了，一定要让学弟妹好好体会女鬼桥的恐怖。祝预演成功！
เอา อะไรเนี่ยค่ายข้ามแผนกมหาวิทยาลัยตรงหูนะหกสองอ่าสมาชิกแกนนำสะพานเฮียน ระวังกำหนดการฝึกซ้อมที่สะพานตอน สิบโมงห้าทีนะยังเหลืออีกห้าทีรีบไปเตรียมตัวได้แล้วคนที่มาสายจะต้องเก็บกวาดสถานที่นะถึงจะเป็นรุ่นพี่ชินเฉียวเองก็ไม่เว้นเอามันอ่านไม่ทันเลยดิโอ้โห โอ๊ยอะไรวะเนี่ย แผนสัตว์อะไรอะเซลซันเซลเซลสันเซลสันหกสองอะไรอะไม่เห็นมีอะไรเลยมันคือสมุดหรอ ขอดูรายละเอียดได้ไหมอะวัตถุประสงค์กลุ่มของพวกเราได้ทำการจัดกิจกรรมทดสอบความกล้าด้วยการออกสำรวจอีผีอันสำรวจผีอันคืออะไรอ่ะเป็นตำนานของมหาวิทยาลัยซึ่งกิจกรรมนี้จะช่วยสานสัมพันธ์และสามัคคีระหว่างนักศึกษาด้วยกันและยังเป็นการเป่าประกาศชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยอีกทาง ผู้จัดกิจกรรม ค่ายสหสถาบันครั้งที่หกสิบสองมหาวิทยาลัยตงหูนะคะและชื่อสมาชิกแกนนำหัวหน้า เหมิงปัวลู่ <laughs> อ่านถูกป่ะไม่รู้อ่ะ ปีสามคณะนิติศาสตร์ ดูแลโครงสร้าง จีเต๋อเฉียน ปีสองคณะสื่อสารมวลชนนะคะ ธุรการอ่าหลีเหวินเย่า ปีสี่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ ฝ่ายอุปกรณ์หลีเทียนหมิง ปีหนึ่งคณะปรัชญา ฝ่ายศิลป์นะคะ เจินหลินเอินปีหนึ่งคณะศิลปศาสตร์นะคะ ประชาสัมพันธ์ เจ้าชินเฉียว ปริญญาโทปีหนึ่งคณะสื่อสารมวลชน ขั้นตอนการทดสอบความกล้าหนึ่งผู้เข้าร่วมจะต้องนั่งบนเก้าอี้ตรงกลางสะพานและปิดตาด้วยผ้าสีแดงสองผู้เข้าร่วมจะถอดผ้าสีแดงออกจากนั้นได้ยินเสียงกระดิ่งจากนั้นเดินเดินรอบทะเลสาบเป็นวงกลมและกลับไปที่จุดเริ่มต้นหมายเหตุเพื่อความปลอดภัยการทดสอบความกล้าในครั้งนี้จะไม่นำลำดับขั้นตอนโบราณในการนับขั้นบันไดและหันหลังกลับไปมามองมาใช้โอ้ยมันเยอะมากอะอ่านเยอะมากเลยอะ <laughs> โอเค
终于到这一天了，
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
好期待！
ฉันรู้สึกตื่นเต้นซะแล้วสิ ไม่เดินไปหรอเขาสอนเราเรียกอะนะโอ้ยโอ้ยมันไม่กล้าเดินออกไปเลยดิมันกลัวดิ <laughs> เอากดแท็บหรอเราอะไรอะอ๋อนี่โทรศัพท์เหรอนะคะ อันนี้อะไรอะอ๋อนี่ไงไอไลน์เมื่อกี้เนี้ย เรามันอ่านไม่ทันนะดิอันนี้มันคืออะไรอะหลีเวิร์ดเย่านะรุ่นพี่ช่วงนี้อารมณ์คุณไม่ดีหรือเปล่า คุณหาฉันมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรเป็นห่วงคุณโดยเฉพาะรุ่นพี่โดนใครแกล้งให้บอกกับฉันถึงฉันสู้เขาไม่ได้แต่ฉันเรียกคนอื่นมาสู้แทนได้ฮ่าฮ่าคุณต่อยเขาไม่ลงหรอกเออเป็นคนที่ฉันรู้จักอย่างนั้นเหรอ อย่าถามเลยเรื่องนี้ฉันจัดการเองขอบคุณที่เป็นห่วงผ่านไปสักสองวันก็หมดเรื่องแล้วดูแลตัวเองด้วยนะพี่ เออ มันมีการแปลแบบว่า <laughs> ใช้ทรานสเลทปะวะ อันนี้จีเต๋อเฉวียน จีเต๋อเฉวียนไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะภาษาไทยฉันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ภาษาอังกฤษก็คือไม่ได้เลย <laughs> ช่างเหอะพูดคุยในแชทคุณคงไม่อยากอ่านช่วงเย็นในวันพรุ่งนี้ว่างหรือเปล่าเจอกันหน่อยไหมฉันรู้ว่าคุณมองเห็นแค่นี้ก่อนเจอกันบนสะพานหากไม่พบคน ฉันจะไปหาคุณที่ห้องเรียนฉันคิดว่าคุณจะไม่ให้ฉันทำถึงขนาดนี้ อะไรอ่ะ อันนี้คือคุยอยู่คนเดียว แล้วเขาก็ไม่ตอบด้วย <laughs> จีจีเตอร์ชวนนี่ทรงผมอย่างเท่หลีเทียนหมิงนะคะ หวัดดีฮะลูกพี่ เอ่อหวัดดี ตกใจลูกพี่ใช่หรือเปล่า ฉันไม่ได้ใจร้ายสักหน่อยแค่อยากจะบอกว่ารุ่นพี่จะเข้าค่ายในอนาคตมาทักทายกันก่อนเข้าค่ายในอนาคต ต่อไปมีเรื่องอะไรฉันถามฉันได้เลยนะรุ่นพี่เป็นที่พึ่งได้อยู่จริงตอนแรกฉันอยากจะบอกว่ามหาลัยของสถาบันวิจัยน่ากลัวหรือไม่ อย่าไปกลัวคนส่วนใหญ่ของค่ายทุกคนไม่เลวเหมือนกัน ส่วนใหญ่กันเหรอใช่แล้วไว้คราวหน้ารู้จักทุกคนให้มากยิ่งขึ้นคุณจะรู้เองโอเคฉันเข้าใจแล้วขอบคุณคำแนะนำของรุ่นพี่มันคุยยังไงวะมันอ่านแล้วมันงงจังวะ <laughs> มันอ่านแล้วมันงงกันดิ อันนี้มุ่งหน้าซ้อมการแสดงที่สะพานเทียนเออเราเรามี quest ที่ต้องทำใช่ปะ เราต้องไปที่สะพานเหรอสะพานมันอยู่ไหนอะอันนี้อะไรอะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรวะ อันนี้คือ คู่มืออ๋อเราไม่ ไม่ไม่อ่านแล้วคู่มือเลยหลีเถียนหมิงคืออะไรอะ ออก โอ้ยโทษอยากออกไปเลยอ่ะ <laughs> คิว โอ้ย โอ้ย อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อเอ้ยอย่านะ อย่านะเอ้ยไม่มีอะไรแบบไม่มีไม่มีไอ้เราเราแผนที่เรามันอยู่ไหนวะเนี่ยมันไม่มีแผนที่ไปหรอมันจะไปถูกได้ไงมันอยู่ตรงไหนอะ อันนี้น่าจะเป็นมหาลัยใช่ปะนี่คือเราต้องไปตรงนี้หรอ เราวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยเฮ้ยมีใครตามมาหรือเปล่าเสียวหลังเด้อ <laughs> โอ้ย โอ้ยฉันกลัวนะ <laughs> มีอะไรปะเนี่ยอ๋ออย่านะอย่านะ ไปต่อนะข้างบนมีอะไรป้าไม่มีนี่หว่าเฮ้ยนี่อะไรอะ อะไรอะโหลดแมปเหรอ โอ้ย ตำนานมหาวิทยาลัยตงหูสภาต้องคำสาปมีข่าวลือว่าคู่รักคู่หนึ่งพยายามจะหนีและนัดพบกันบนสะพานที่มีทัศนียภาพอันงดงามแห่งนี้อย่างไรก็ตามฝ่ายหญิงนั้นรอจนถึงเที่ยงคืนแต่ฝ่ายชายก็ไม่มาดังนั้นเธอจึงฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไปในทะเลสาบด้วยความโกรธแค้นเอ้ยทำไมอะรออีกแป๊บหนึ่งก็ได้ไหมอะไล่ตามอะไรอย่างงี้ตั้งแต่นั้นมาเมื่อผู้คนเดินบนสะพานขนาดนับบันไดสะพานสิบสามขั้นเดิมจะกลายเป็นสะพานสิบสี่ขั้นยังหาที่ไปที่มาไม่ได้เรื่องผีสิงก็น่าสยดสยองของผีสาวตนนี้จะคอยฆ่าชีวิตผู้คนที่เหยียบ ย่ำที่เหยียบย่างมาบนสะพาน โอ้ยอะไรอ่ะ ไหนอะ อุ้ยข้างหลังมันโคตรมืดเลยอะ ไหนอะสะพานเนี้ยหรอ ไหนอะอย่าเด้อ กด F เพื่อซ่อนในตู้ เนี่ยหรอ กดเลยอุ๊ยอุ๊ยประตูมันกระแทกหน้าเลยดิ เอาซ่อนแล้วอะซ่อนใครก่อนไม่เห็นมีใครเลย อุ๊ย ไปทางไหนอะ ในคออาดอยโอ้โหภาษาจีนมันอ่านไม่ออกอะดิ อันนี้ให้ไปทางไหนอะอันนี้ไปได้ปะเนี่ย อันนี้ก็ไปได้หรออุ้ย โอ้ยแกเลิกเล่นตอนนี้เลยได้ปะ <laughs> เพิ่งจะเล่นมาไม่ถึงสิบนาทีมันจะเลิกเล่นแล้วดิโอ้ย มันมาถูกทางปะเนี่ยเราไม่รู้นะ สะพานอยู่ไหนอะ ให้เราไปไหนอะ อุ้ยหรือว่ามันก็เดินไปทางไหนมันก็ จะไปบรรจบกันที่สะพานวะสะพานมันมีสิบสามขั้นใช่ปะถ้าเรานับได้สิบสี่เราวิ่งเลยนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ ข้างในเป็นอะไรอะเป็นสวนสาธารณะหรอเขาวงกตหรออุ้ยอย่าเด้ออย่านะอย่านะเฮ้ยมีอะไรปะเนี่ย ไหน ไหนอ่ะไม่เห็นมีใครเลยทำไมมันมีแค่เราอะ ทำไมมันมีแค่เราอะ หมอกอย่างเยอะ ทำไมตู้มันเยอะจังเลยอะมันให้เราเอาไว้หลบเหรอไว้ซ่อนใช่ไหม หลบใครวะ หลบผีปะเนี่ย เราไปรู้ดีหรือเปล่าเนี่ย เอ้ามันตันปะเนี่ย มันมันตันนะ เฮ้ยมันไปไม่ได้หรอ เออไปไม่ได้นี่ว่า โอ้ย อย่านะอย่านะ อย่านะ มันไม่มีอะไรหรอกเนาะจำใจโลภๆนะค่อยๆไปแล้ววิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหมล่ะ เราไปทางไหนนี้ทางนี้ไหมไปทางนี้บ้าง เราวิ่งแล้วเราไม่เหนื่อยใช่ไหมเราไม่มีแบบว่าไม่มีแท็บเหนื่อยเนาะ ไหนอะสภาไปอยู่ทางไหนวะอันนี้หรอ ใช่ปะ ใช่ไหม อุ๊ยใครอะ ใครอะ ใครอะ โอ๊ยคนใช่ไหมอะโอ๊ยอะไรอะ เห็นปะ คนเหรอ ตรวจสอบให้แน่ใจสถานการณ์เถียงหมิง โอมณีปัตเทอุมโอมณีปัตเทอุมโอมณีปัตเทอุม อะไรอ่ะ ทำไมต้องท่องคาถาด้วยอ่ะ คนเหรอ คนใช่ไหมเออคนนี่ กด F เพื่อโต้ตอบกับ เอ็น พี ซี อ๋อ ทำไมมันขึ้นเร็วจังวะเราอ่านไม่ทันเลยเนี่ย นี่อะไรอ่ะแล้วทำไมมันอะไรมันทำอะไรกันเนี่ย อุ้ยต้องรับน้องอย่างนี้เลยเหรอ บ้า อย่าหาทำนะ ขอคุยด้วยหน่อยดิ เอามันคุยไม่ได้หรอเอามันต้องมาเดินคุยตรงนี้ด้วย มีอะไรอ่ะ โอมดิปเทอุมบดิติจิอุมโอมดิปเทอุมโอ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 ม
大天。
啊！
อุ้ย
啊！学姐，你不要突然讲话了，我快吓死了。
อย่าย่องเงียบเขาบอกแบบนี้สิสีเขียวฉันนี่เสียวหลังสันหลังวาบเลย
我我还以为是那个哎。
คิดว่าเธอเป็น อะไรซะอีก
哪个？
อ้าวฉันเป็นอะไรอะ
哎呦，就那个吗？
เออมันก็ เฮ้ยดีๆเด้อ
对了，学姐，你等一下走仪式，要不要那个金宝盆啊？
เออเดี๋ยว พี่จิ๋วจะทำพิธีกันแล้วใช่ไหมอยากสวดมนต์คุ้มครองหรือเปล่าอ๋อคือโทษทีฉันไม่ถนัดอะไรแบบนี้หรอก
不用了，没关系，我没办法念。
哦，学姐不信这个，
ไม่นับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรอครับ
好吧，
งั้นก็ผมสวดคนเดียวก็ได้
那我自己念。
โอ้ยถ้าแกอย่าทำแบบนี้ฉันกลัวนะแกประสวดอะไรดีอะ เอาแค่นี้เหรอ
我这边啊都准备好了，
ฉันรอวันนี้มันเป็นชาติและอย่าทำให้แผนฉันพังก็แล้วกัน
到时候你别雷哦。
学长，我才怕你雷我嘞！
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่เหมือนเยาถ้าเกิดอะไรขึ้นพี่อาจไม่ทันเลย
靠！
โอ้ยทำไมมันหลายคนจังเลยเราคุยกับคนนี้ใช่ไหม
学姐，你刚刚应该没有听到什么不该听的吧？
เชี่ยว ได้ยินเสียงอะไรไหม ไม่ได้ยินเว้ยไม่ได้ยินเว้ย
没有。
เออ
真的没有？
เอาจริงเหรอ
好了啦，学长，你再问下去，本来不知道都要知道了。
พอแล้วพี่ อะไรชิบะคือเจ้าซี่แล้วก็ไม่รู้ว่าโต้ตอบรู้แล้วแหละ <laughs> อ่านซับไปนะทุกคนอ่านซับไปนะ <laughs> ฉันจะโฟกัสกับแบบว่าสิ่งรอบๆข้างขอโทษด้วยเดี๋ยวไม่ระบอก
又要委屈你了。
好了，
พอเธอไปต้องพูดเดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินเข้า
别说这些，等一下被听到。
เฮ้ยอะไรกันนะ มันมีอะไรมันมีอะไร เอาทำไมคนนี้หน้าตาน่ารักจังเลย <laughs> ไหนคุยอะไรกันเหรอ เอาคนนี้ที่เราทักไปแล้วเขาไม่คุยไม่ตอบเรานี่ว่ะ
怎么了吗？
学姐，你来了，
เจ้าชิเฉียว
刚好五分钟，算得真准。
โหรุ่นพี่มาได้ตรงเวลาเป๊ะเลยนะ
你要是准备好的话，就先去椅子上坐着，
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปนั่งที่เก้าอี้ได้เลยจะได้เริ่มซ้อมกันนะ
准备开始预演。
ซ้อมอะไรวะ นั่งบนเก้าอี้ฝึกซ้อมเหรอ เนี่ยหรอ แล้วทำไมต้องเป็นเราที่นั่งอยู่คนเดียววะ คนอื่นไม่นั่งกับเราหรอ โอ๊ย โอ๊ยจริงดิ นั่งก็ได้ โอ๊ยอะไรอ่ะ เอานั่งก่อนนะ
所以，
เอาละพร้อม
准备好了吗？
พร้อมยัง
嗯。
เออ ไหนไหนอ่ะ แล้วมันขยับอะไรไม่ได้เลย ทำอะไร เฮ้ย ปิดตาด้วยหรอ ไอ้บ้า โอ๊ย ปิดทำไม มองไม่เห็น
哎，学长，我我还是觉得不太好。
เพราะว่ามันดูไม่ค่อยเข้าท่าเท่าไหร่นะ เออใช่ เอาออกเถอะ
怎么了吗？
哎，就这里感觉很阴啊，我们在这里搞这些，会不会得罪这些好兄弟啊？
บรรยากาศที่นี่มันอึมครึมชอบกลมาทำแบบนี้จะลุกกับผีสางก็ได้ หุย แก
可是，
แต่
可是，
不然换我来摇铃铛吧。
แต่เออเอางี้ฉันจะเป็นคนเคาะกระดิ่ง
谢谢学长，谢谢学长。
โอ๊ย
哇靠，学姐怎么都不怕啊？太猛了吧！
เอ้ย เจอสายแข็งอะไร
安静，开始了。
ซ้อมคิวอะไรวะ ทำไมมีแต่เราที่ไม่รู้อ่ะ ทำไมคนอื่นมัน เฮ้ย อะไรอ่ะ ไปไหนกันหมดแล้ววะ เอาเหลือ เอาให้ตกใจด้วยว่าหายไปไหนกันหมด แล้วซ้อมอะไรอ่ะ ทำไมอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้ว แล้วเราจะเดินไปหาใครอ่ะ
学姐，预演还在进行中，
จื้อเฉียว เนี่ยซ้อมคิวอยู่นะคะ
请你不要分心。
ตั้งใจหน่อย
要是回头了怎么办？
อย่าเผลอทำ
怎么，
เอาอย่าเผลอหันหน้าเลยค่ะเผลอหันฉันหรอขอบใจมากนะ
你担心我啊？
เฮ้ นี่ทำหน้าแบบ
放心，我很熟流程的，
ไม่เป็นหรอกใจเย็นสิฉันรู้ดีว่าต้องทำยังไงไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
跟你开个玩笑而已。
แค่หยอกเธอเล่นอะ
继续喽。
อะไรอะมันหยอกอะไรวะ แล้วทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยอะ มันมืดไปหมดเลย ใครสรรหาให้มาซ้อมอะไรตอนกลางคืน เราจะไปถึงไหนเนี่ย เราจะไปถึงไหนอ่ะ เออ เอา เออเออเออมันไปทางไหนอะมันไปทางไหนอะโอ้ เอามันไปไม่ได้อะเอา โอ้ยอะไรอะ โอ้ยอะไรอะ โอ้ยอะไรอะโอ้ยกูกลับบ้านแล้วนะกลับบ้านกลับ มาแล้ว อย่าดักอย่าดักดิ อย่าดักโอ้ มันไปยังไงอ่ะมันมาเข้าไม่ได้โอ้ ซ่อนซ่อน โอ้ย เออไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ อุ้ย อะไรไปออกไป ไปเลย ไปยังอ่ะ แล้วเราต้องหาที่ปลอดภัยแล้วต้องให้มันปลอดภัยอ่ะ อย่า เออไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่นแล้ว เออทุกคนไม่ไม่เอาแล้วอ่ะไม่เล่นแล้วอ่ะกลัว โอ๊ยฉันขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าอยากเล่นต่อก็คอมเมนต์กันเยอะๆแล้วกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะ เออไปก่อนนะเจอกันนะวัยรุ่น